สวัสดีครับ วันนี้เราก็มารีวิวร้านถูกดีนะครับ สิทธิชัยการค้านะครับ ตอนนี้กินเนื้อย่างเพิ่งเสร็จนะครับ ตอนนี้ บรรยากาศภายในร้านนะครับ ร้านเพิ่งเปิดใหม่ครับ <laughs> บัตรสวัสดิการเราก็รับนะครับ อันนี้คือตู้แช่นะครับ คือสินค้าขายดีนะครับ แต่ <laughs> มาน้อยมากครับ ดูอย่างไอ้ไมโลดู นะครับ อันนี้คือเราจัดเป็น ไอ้ให้หยิบจับง่ายนะครับ ของหมดแล้ว <laughs> ที่จริงของบางกว่านี้ครับเพิ่งใส่เมื่อกี้
มาแล้วจ้ะกะละมังซักผ้า
อะไร อันนี้คืออะไรเนี่ย
ซักผ้าค่ะโอ๊ยล้างจานค่ะ
คนใช้เหรอลูก เป็นคนใช้เหรอ นะครับเหมือนน้ำยาปรับผ้านุ่มครับซองละ10 บาทเนี่ยขายดีมากที่จริงหมดแล้วนะครับเนี่ย ของก็มาเพิ่มไม่มาก ครับ ตอนนี้ลูกค้าก็เข้าร้านแล้วนะครับ